สวัสดีค่ะ ครูปิ่นมาสอนอ่านพยัญชนะไทย วันนี้มาฝึกอ่านชอเชอถึงถอถุงกันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ชอเชอ ชอ อ่านว่า ชอ ยอหญิง ยอ อ่านว่า ยอ ดอชดา ดอ อ่านว่า ดอ ตอปะตัก ตอ อ่านว่า ตอ ถอฐาน ถอ อ่านว่า ถอ ทอมนโท ทอ อ่านว่า ทอ ทอผู้เฒ่า ทอ อ่านว่า ทอ นอเณร นอ อ่านว่า นอ ดอเด็ก ดอ อ่านว่า ดอ ตอเต่า ตอ อ่านว่า ตอ ถอถุง ถอ อ่านว่า ถอ คลิปนี้ฝึกอ่านชอเชอถึงถอถุง ฝึกอ่านพยัญชนะไทยตัวต่อไปในฝึกอ่านพยัญชนะไทย EP 3 ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ